สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็อยู่ในหน้าเกมของ Arise Crossover นะฮะก็ไม่ได้ลงคลิปหรือว่าไลฟ์เกมนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เขามีเกาะใหม่นะครับ แล้วก็มีดันใหม่ใช่ไหมตอนนี้นะครับเก็บดาบของดันใหม่มาได้แล้วไอ้ดาบ Legendary นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำ rank A กัน แล้วก็ดูซิว่ามันจะขึ้น Sharpness 8ได้หรือเปล่านะฮะก็ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้หน่อยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไป ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหน้าตัว Enchant แล้วนะครับ ก็จับดาบระดับ C มาอัปเกรดมา จับอัปเกรดเข้าไปนะครับ อัพไปใช้ 1 QA ป่ะ อ่ะ มา เนี่ยครับ เราก็ได้แล้วนะครับ B 2 เล่มอยู่ในตัวอีก 1 เล่ม เดี๋ยวขออนุญาตปลดล็อกมันก่อน ปลดล็อกดิ ต้องปลดล็อกมันก่อนนะครับ มันถึงจะเห็นตัวดาบนะทุกคน มา นี่ฮะ เดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ เราต้องอัปเกรดให้เป็นแรง A ก่อนเดนี่ 3 เล่มแบบตึงๆทุกคน ไปใช้ 1.9 QA ไป ได้แรง A มาแล้วฮะแทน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  <laughs> damage ของเขาอยู่ที่ 28 QA ยังไม่ได้แบบ enchant นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะ enchant ติดหรือเปล่านะสำหรับดาบเล่มนี้เรามีตัวผงสีทองอยู่เต็มคลังนะครับ ก็คือ 1,200 เท่าไหร่ 1,225 ป่ะ คือแบบเต็ม max แล้วอะที่มันจะเก็บได้นะครับ ตอนนี้ก็ทำการ enchant กันดีกว่านะครับ มาทุกคน ปั๊บเข้าไป tick แรกเริ่ม โอ้โหกระต่ายมาเลยได้คีได้กล่อง โอ้ย6อุ้ย159แต่6ไม่เอา อุ้ย2เราอุ้ย7 210โอ้โหเอาดีไหมเนี่ย7ไปของเราต้อง8เท่านั้นนะครับ8เท่านั้นถ้าไม่8ก็ไม่เอา8เท่านั้นทุกคนไหนๆก็ออฟแล้วนะครับ enchant แล้วเอาให้สุดแล้วจบที่เข็ม เอ้ยหมดแล้วอ่ะจัด ticket ต่อนะครับ เอ้ย5ว่ะกล่อง6คี3โอ้โหเหลือ ticket เท่าไหร่วะเนี่ยดาบน่าสนใจแต่ ticket เราเหลือเท่าไหร่ ticket เหลือ700เอาต่อเอาต่อเอาต่อ ไม่สุดก็หมดตูดนะครับจังหวะเนี้ยถ้าไม่สุดก็เค็มปีอ่ะไม่ได้ว่ะเราต้องเอา8โอ้โหก็ตาย7งานเข้าแล้วโอ้โห1 6มาแล้วทุกคน Sharpness 8นะครับแล้วก็ buff ไฟ1 damage อยู่ที่อุ้ย282 QA เลยเหรออุ้ยแรงเกินพี่ชายเอ้ย ไอ้นี่คือดาบ Legendary ของ Dragon Ball Z นะครับ เดี๋ยวเปิดดูดิ อ๋อยังใส่อยู่ไหนดูดิออร่าไฟมันจะเท่ขนาดไหนวะ มาทุกคน เนี่ยครับออร่าไฟเวล1อีเป็นไง มีไฟระยิบระยับโคตรเท่ทุกคน เดี๋ยวเราลองเอาไปลงดันหน่อยดีกว่านะครับลงดันเพิ่มแรงนะดูดิว่าดาบเล่มนี้เนี่ยมันจะขึ้นแรง N บวกได้หรือเปล่าแล้วจะเหลือเวลาเท่าไหร่นะครับไปเดี๋ยวเราไปขึ้นแรงกันทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าห้องแรงนะครับมากดเข้ามาไปดีเรียบร้อยดูดิ ผ่านหรือเปล่า N บวกเลือดโคตรเยอะนะครับบอกเลย อ่ะ คนอื่นเขาผ่านกันหมดแล้วนะเหลือเราอย่างไม่ผ่าน <laughs> นี่ฮะมากิวยังว่างด้วยนะครับใครที่สนใจเข้ากิวนะครับก็ทักมาได้นะฮะกิวว่างอยู่ประมาณ10กว่าที่นะครับ ช่วงนี้พี่ก็ไม่ได้หายไปไหนนะถึงจะเล่นอนิเมะคิงดอมก็เถอะแต่ว่า ก็ยังปล่อยตัวนี้ฟาร์มอยู่นะครับตัวเกม Arise Crossover เนาะเนี่ยโคตรแรงเพื่อนๆแรงเกิน ไอตัวโจลินโดน1ฮิตอะ ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นอยู่นะครับโจลินโดน1ฮิตแล้วดูเลือดมันดิเลือดโคตรเยอะนะครับเกมนี้ ไอตัวพวกนี้เนี่ยด้วย มันเป็นอะไรวะ QI ป่ะวะใช่ไหม200-300 QI อ่ะดูดิ QA นะครับมัน QA เลือดเท่าไหร่วะเดี๋ยวนะมองไม่ทันอ๋ออุ้ยตัวนี้วันฮิต ก็ค่อยๆลงไปนะครับก็เขาให้เวลา10นาทีกับการเคลียร์21ห้องนะห้องที่21เป็นห้องบอสนะครับก็อยากจะขึ้นแรง N ให้มันได้นะเพราะว่า damage ในการขึ้นแรง N ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยโคตรเยอะนะครับบอกเลยมหาศาลนะฮะใครที่ยังขึ้นแรง N ไม่ได้นะฮะก็สู้ๆเขาทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตเร่งความเร็วคลิปนิดนึงมันจะได้ไม่นานมากนะ มาทุกคนตอนนี้ห้อง 20 แล้วเหลือเวลาอีก2นาทีนะครับ ก็ ค่อยๆแดดค่อยๆแดดไม่ค่อยได้รีบอะไรนะแต่ว่าก็พยายามอย่าพลาดนะครับกลัวเวลามันไม่ทันเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เราถึงห้อง 20 แล้วเว้ยก็เลยแบบว่า โล่งใจขึ้นมาแล้วนะครับตอนแรกที่แบบค่อยๆค่อยๆแบบค่อยๆฟาร์มมาแบบค่อยๆทำเวลามาแล้วเฮ้ยไม่จะทันมั้วะอะไรอย่างเงี้ยสรุปคือทันนะครับเหลือเวลาอีก1นาที43วินะครับตอนนี้เราอยู่ห้องที่20แล้วและห้องต่อไปก็คือบอสนะครับมันคือกุชชี่เลือด QI นะครับ8 QI ป่ะเมื่อกี้ดูไม่ทันแล้วดูดิ เลือดมันลดเป็นน้ำเลยแล้วคืออะไรรู้ไหมเราลืมเปิดทหารเงาให้มันตี auto attack เว้ยก็เท่ากับว่าด่านเนี้ยเราใช้ตัวเราเองผ่านแบบ 100% นะครับทหารเงาไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะว่าเราลืมเปิดนั่นเองโอ้สภาพ <laughs> ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผ่านแล้วแรงเอ็นเหลือเวลาเป็นนาทีเลยนะ สำหรับดาบเล่มนี้บอกเลยว่าโคตรแรงนะครับใครที่แบบว่ายังหาดาบเล่มนี้ไม่ได้นะครับก็สู้ๆทุกคนก็เดี๋ยวจะบอกเทคนิคด้วยนะครับว่าวิธีการหาดาบเล่มนี้นะครับควรทำยังไงนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลอง test damage กับไอตัวนี้หน่อย เดี๋ยวเราไปลอง test damage กับไอตัวสกายหน่อยแล้วกันนะครับดูดิ ดูมันขึ้นมาดิ ทุกคนดู damage นะครับถ้าจำได้นะถ้าทุกคนจำกันได้นะครับ damage ตอนที่ยังไม่ได้ขึ้น rank N บวกเนี่ยมันจะอยู่ที่282 QI ใช่ไหม อ่ะเรามาดูเจ้าฟิสเซอร์กัน ฟิสโอ้โห จาก 1.2 อ่ะทุกคนแล้วดูกุชชี่ดิ ขึ้นมาโคตรเยอะนะครับจาก 1.2 อ่ะมันขึ้นมา 2.2 อ่ะ ขึ้นเยอะมากนะครับ damage เอาเรื่องเกิน โอ้โหจากดาบคือแบบ แรงมากเห็นแล้วขนลุก <laughs> มาเจอเจ้าตัวสกายแล้วทุกคนเอาหน่อยแล้วกันมาเดี๋ยวเรามาลองตีตรงนี้กัน ก็เป็นตัวที่ drop เงินดีอยู่นะครับตัวนี้ก็จะมีตัวผู้เท่าเต่าด้วยนะ อันนี้เราหวดอันนี้เราตีแรงมากทุกคนตีแรงมากเดี๋ยวใช้ทหารเงาตีก่อน ก็ใส่ทหารเงาอยู่นะ ลืมเปิด auto attack ป่ะวะ ลืมเปิด auto attack นะครับอ่ะเปิดหน่อย ดูทหารเงาเรา 8 ตัวนะครับ มีกุชชี่ 3 ใช่ไหมมีกุชชี่ 3 มีฟิเซอร์ 2 แล้วก็มีเบลูจี 2 นะครับ ครบ 8 ตัว แล้วก็มีเชงชอแมน 1 <laughs> ระดับ G หมดนะครับทุกคน นี่นะ นี่นะ ดูดิ แรงอยู่นะ ดูดิ ลดไวมาก ลดไวมาก อ่ะ เดี๋ยวปิด auto attack หน่อย เดี๋ยวเราจะเป็นคนตีเองนะครับ ดูเราตีนะ ดูดิ โอ้โห โคตรแรงทุกคน แล้วจะไม่ทำได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะบอกวิธีการทำดาบนะครับ ทำยังไงให้มันแบบว่าไปไวๆนั่นเองทุกคนแบบเกมเนี่ยไม่ต้องไปเสียดายของนะครับ คือถ้าเราสามารถทำได้แล้วอะเราก็ต้องทำขึ้นไปให้มันให้มันฟาร์มง่ายๆนั่นเองทุกคนนะครับอ่ะดาบเล่มนี้อยู่ที่ 329 Q นะครับ QA มี Sharpness 8 แล้วก็มี buff ไฟด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องการทำของหน่อยแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีงบมีเงินเนี่ยมีเขาเรียกอะไรวะเนี่ยมีเงินในเกมเนี่ยไอตัว cash เนี่ยนะครับ ก็ให้ไปซื้อนี่เลย ซื้อเคียวนะครับ จากไอตัวนี้นะครับ นี่จากไอตัวนี้ จากไอตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เนี่ยเพื่อขึ้นเป็น rank อะไรก็ได้นะครับ ที่ทุกคนมีงบประมาณพอนะครับ ก็แนะนำให้มันเป็น rank B ขึ้นแล้วกันนะครับ rank B rank A เพราะว่าตอนที่เกาะมันมาใหม่เนี่ย พี่ก็ได้ทำการซื้อไอตัวพวกเนี้ยมาผสมเพื่อให้มันเป็น rank B นะครับ แล้วก็จับขึ้นเป็น rank A เพื่อที่เราจะเอาไปลงดันในด่านดราก้อนบอลเนี่ยให้ได้นะครับ ส่วนดันด่านดราก้อนบอลนะครับ ดันที่เราแนะนำในการลงก็จะมีC D E นะครับ2ดันนี้แล้วก็มี B ด้วยนะครับ ถ้าเจอดัน rank B เนี่ยให้ทุกคนนะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไป ตัวนี้ครับลดเลเวลดัน มันจะได้เป็นดัน rank C นะครับ ถ้าเป็นดัน rank B ขึ้นไปเนี่ย เราจะฟาร์มลำบากมากนะครับ ถ้าเล่นแบบโซโล่นะ เพราะว่า damage ตัวอาวุธของเราเนี่ย ตัวเนี้ยมันยังแรงไม่พอเว้ยทุกคน ตอนนั้นพี่ใช้ sharpness เท่าไหร่วะ sharpness 7มั้งยังผ่านได้ยากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นควรที่จะลงดันด่านดราก้อนบอลเนี่ย ด้วยระดับดันที่อยู่ต่ำกว่า rank B ลงไปนะครับ แล้วมันจะทำให้เพื่อนเนี่ยฟาร์มง่ายขึ้น แล้วมันก็จะมีโอกาส drop ดาบตัวเนี้ยเป็น rank C ออกมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะได้ drop ไอ้ขวานตัวเนี้ยเป็น rank D ออกมานะครับ แล้วเก็บไปเรื่อยๆครับ เก็บไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ rank A ใช่ไหมถ้าเราได้ rank A ปุ๊บเราก็เอา rank A เนี่ยไปทำการ enchant นะครับ พอเราได้อาวุธขวานเนี่ย enchant เป็น sharpness 78 แล้วเนี่ย เราก็มาเก็บตัวนี้ต่อนะครับ เก็บดาบพอเก็บดาบเสร็จปุ๊บนะครับ พอได้ระดับที่เราแบบว่าเฮ้ยอยากใส่ว่ะ อยากได้ว่ะอะไรอย่างเงี้ยเป็น rank A เราก็เอาไป enchant นะครับ เอาไปผสมแล้วก็เอาไป enchant แค่นั้นเองทุกคน คือ ไอของพวกเนี้ยนะครับมันอยู่ที่แบบว่าเพื่อนๆพึงพอใจว่าเฮ้ยเราควรจะไล่ระดับแบบไหนดีนะครับถ้าจะไปรอ A เลยไปรอ S เลยไปรอ SS เลยอย่างเงี้ยมันยากมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มช้าแล้วก็หมดกำลังใจในการเล่นไปนะครับเพราะฉะนั้นในการฟาร์มในการเล่นเกมเนี้ยนะครับถ้าจะให้สนุกนะครับก็ค่อยๆค่อยๆไต่อาวุธขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นอย่างเช่นที่พี่บอกอะ เรามี rank D นะครับเก็บอีกนิดนึงวะแม่งได้ rank B แล้วเฮ้ย rank B อีกนิดเดียวมันจะได้ rank A เราไปทำ rank A เลยดีกว่าแต่ถ้าสมมติว่าโอ้โห rank A อีกนานเลยว่ะ ทำ rank B ใส่ไปก่อนแล้วกันเพื่อเพิ่ม damage ให้ตัวละครเราอ่ะ มันลงดันได้ง่ายขึ้นเผื่อที่แบบเฮ้ยดวงเราดีเราไปลงดันดราก้อนบอลแล้วเราจะได้ ไอ้ดาบตัวเนี้ย drop มาเยอะกว่าชาวบ้านใช่ไหมเราอาจจะไม่มีเราอาจจะไม่มีดวงที่จะไป drop ไอ้ดาบตัวนี้ก็ได้แต่เราจะมีดวงที่จะไป drop ดาบตัวนี้เราก็ทำไอ้ตัวนี้ได้ อันนี้อยู่ที่ว่าเพื่อนๆทำแล้วนะครับแต่ว่าแนะนำสิ่งที่พี่แนะนำคืออย่าไปงกของนะครับอย่าไปงกของเพราะของอ่ะเราฟาร์มได้ ใช่ไหมเนี่ยเรามีทั้ง game pass เนี่ยเห็นไหม cash คูณ2 gem คูณ2นะครับ drop คูณ2นะแล้วก็ไหนจะมี point อะไรนะ potion drop อีกนะครับเพิ่มโอกาสในการ drop อีกเวลาเราลงดันเนี่ยเราก็ต้องกดด้วยนะครับเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการ drop ดาบตัวนี้แล้วก็ขวานตัวนี้นั่นเองทุกคนนะฮะอ่ะก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆแชร์กันไปนะครับประมาณนี้เนาะอย่าไปห่วงของอย่าไปงกของนะครับมีระดับ B ก็ทำระดับ B ใส่ไปก่อนเพื่อที่จะว่า เราจะฟาร์มขึ้นระดับ A ง่ายนั่นเองนะครับบางทีเรามีระดับ B แล้วเราก็ไปเก็บตัวนี้ระดับ A เลยก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะเป็นยังไงบ้างทุกคนนะครับสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับก็ประมาณว่าสรุปเลยคือไม่ต้องไปห่วงของนะครับมีระดับ B ก็ทำระดับ B ให้มันเต็มนะครับได้ sharp เท่าไหร่นะครับก็เอาไปใช้เพื่อที่จะเอาของชิ้นนั้นอะไปฟาร์มให้มันได้ของชิ้นต่อไปได้เร็วขึ้นนั่นเองพอเราได้ระดับ A เราก็เอาไปยัดให้มันนะครับยัดให้มันให้ได้แรงที่สุด พอเราพึงพอใจแล้วเนี่ยเราก็เอาระดับ A นั้นอะไปหาระดับ S หรือว่าระดับ SS ต่อไปนั่นเองทุกคนประมาณนี้นะครับเราจะไปรอ ให้มันได้เฮ้ยเราจะใส่ B ใส่ A แล้วเราจะไปเก็บให้มันได้ SS เลยอย่างเงี้ย มันยากนะครับเราจะตามคนอื่นไม่ทันแล้วเพื่อนๆจะงอมจะท้อนะครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์อย่าลืมฝากเลยเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์พี่หน่อยละกันไว้เจอกันครับสวัสดีครับ